ค้นบรล่านปัญจวาใจใหหย่ใสคือน้ำอโนมาว่างไงแพ่งเอ้ยมันซิมีบ่อใหา้หลายห่วยหอมโฮมหมายความว่าเมื่อใดจิตใจเราไม่ขุนมัวมันแจ่มใสเหมือนน้ําความดีความงามอื่นเหมือนห้วยเล็กห้วยน้อยจะไหลลงมารวมอันใดก็เป็นบุญเบิดขันใจแจ่มใสเบิกบานสงบแล้วโอ้ยไปกินน้าห่อนเพิ่นต้มอยูุ่่น สิกุ้มเพิินบนอ่อน้อลูกหลานมาอดตาลับครับตานอนต้มนำห่อนให้แม่ไงพ่อญงกินบ่เมนจะเอาบุญเบิดป๋าพา่อไ่แม่ไงเระบอกมันคืดไปเองบา้านนี่มันใสขึ้นหนาวอนมาว่างไงบุญเล็กบุญหน่อยเห็นเกิดขึ้นเบิดผู้มาจังหันบันสอนเลีนน้ยวบางหน้าพ่อนำตาลางังนำตาไหลผัวลงคนทุก,ท,กทุกถือกระติบเข่าเหียนเหียนถวยต้องหล่องบองหน่อยใส่มาก ขันเม็นเล่ารวยคนนั้นเลาคือนซื้อเอาแนวดีมาหลายคนนั้นลาเอ้ยเจ้าสมามีบุญไม่ควรไปเห็นคุณงามความดีของผู้อื่นคนนี่มันอยู่ที่ใจถ้าใจคุณมัวเราร้อนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ตนมองไม่เห็นทั้งประโยชน์ผู้อื่นมองแต่โทษของคนอื่นมีแต่เรื่องที่จะก่อกรรมทําเข็นก่อเวรสร้างกรรมให้ตนเองและโลกนี้ให้เร่าร้อนเพราะฉะนั้นเข้ามาวันที่สามที่สี่นี่ ใจเจ้าเริ่มสิใสเลยได้พอใหญ่ไม่ใหญ่เอ๋ยบุญสิเกิดได้บหมนี่ยบุญเกิดคลกคลหลออกทางตาคนได้บ้านนั่งหายคนนั้นนั่งไปนั่งไปค่อยเงียงไม่ใหญ่อันหนึ่งอยู่ดีๆลูกขึ้นยืนหายวอเวื้ว้วขนให้ยั้งเลยไม่ใหญ่หายใจยาวๆเห็นบ่มเมื่อวานนี่บุญเกิดบ่เดท่านน้ำหมูหายวืเวอ้วขึ้น มันโมเมนต์ความงอเด้อันน่นความดีมันไหลออกมาใจอ่อนนี่เป็นใจบุญใจแข็งกระด้างใจบาปอันนั้นเพิ่นม,มันอ่อนแล้วมันยังเสียคอยนุ่มนวลมุขตังจิตตังละหุตังจิตตังจิตนุ่มนวลจิตอ่อนโยนจิตเบา้าโปรง่งหายเครียดหายกังวลอยากได้บุญน้ำเพลินหน่อยอกหน่อยใจก็สร้างมันดอก จือไว้ได้ขันมันสิยให้เยซุปไปให้น้ำมันด้เยซูปไปซอยมันให้หลายแต่วันมันสิยให้ทเท่ทาได้แห่งให้เป็นเขาผสมวา่าคอยนี่แล้วแห่งโตการให้เก่งแตะกี้นางสมาธิที่ให้เบัดมือมันคือเห็นบาปเจ้าของแนะ่คือเห็นแมนิที่มันขักหลายเจมินดีหลายแมนิโอเฮ้ยเอาอีกอย่างเนาะไปตอบปุ่นแทนคุณเล่า จะให้เล่ามาปฏิบัติทำคือเฮ้าเด้ฝ้าห้องซื่อเจ้าของห้คือห่อนแม่เปสัวตายแทนตั้งแต่เป็นบบาไปสันซื่อเรากินขวดแล้วใส่พันหาพันบปเห็นคือหอนแม่จักเถือไปเข้าครับเข้าบ,บ,บาหมดทีละหมื่นสองหมื่นคำเดียวกับพี่เจ้าโอ้ยห้แม่กูกินน้ำเด้เอ้กับบะขึมามาาดม,นมันมานาั่งบวชนั่งสมาธิไปสันกินเข้าเมื่อเรือมันนั่งคือหอดเพลินเดินจงกรมห้มัน ขาอมากอกดึกหัวเจ้าข้องคืออย่างนี้แต่กี้ซ้งมาบ่เคิดหอดเพลินใจมันแข็งกระด้างบ่มีหูหอมทำเดินจงกรมไปฟ้าร้องตึ้งใจอ่อนโยกโอ้ยแม่กูคือจะคืดหอดลูกนอกได้ยินเสียงฝ่าห้องโยกมือขึ้นนบสาสุดเอออย่าให้แม่ผู้ขาขึ้นหอดผู้ขาเด้อให้ผู้ขาขึ้นหอนแม่ผู้เดียว ย่านเมทุกคือหอดเจ้าของเพิน่นโบได้ฟึกหัดคือเข้าวัิษัเข้าได้ฟึกหฮัดคือหอดกับสิพ่ออดได้คืดผันฟ้าสิอดได้ผันห่ายเจ้าของคือไปเคยมามันคือสัวต,ตายเถละาพัน